กราบสวัสดีครับ ผมนาย Sayunt Sayjeang นะฮะ พรรคไทยก้าวหน้า วันนี้ได้เดินทางมาที่วัดคลึมชาติ บ้านคลึมชาติ ตำบลไร่ศรีสุข อำเภอเสนานิคม จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะ ก็วันนี้ผมได้เดินติดตามงาน ที่ดินพทบห้านะฮะ ก็ได้เห็น เงื่อนไขต่างๆที่ ยังติดอยู่ไม่สามารถ ทำเป็นสดหนึ่งได้ ผมก็เลยต้องมาตาม วันนี้ก็เห็น เทวราชกุญชร เอ่อที่พระอินทร์กำลังทรงอยู่ตรง ที่เหนือเศียรนะครับเป็นองค์ที่สวยงามมากและก็ยิ่งใหญ่มาก ก็เมื่อกี้ได้ขออนุญาต ท่านเจ้าวาดขอถ่ายรูป ครับผม องค์ใหญ่มากครับ มีอยู่สอง องค์นะฮะ ผมก็ไม่ <laughs> เวลาเราเรียกช้างนี่เราเรียกเป็นเชือกใช่ไหมฮะต้องกราบประทานโทษด้วยอันนี้เชือกที่หนึ่งนะฮะเทวราชกุญชร ส่วนที่ด้านหลังนั้นจะเป็นพระอินทร์กำลังนั่งอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้มาก็เป็น องค์พระศิวลีนะฮะแล้วก็มีพญานาคองค์ใหญ่ล้อมรอบ คอยปกปักรักษา ครับด้านนี้ เสวตหัตถีนะฮะ หรืออีกชื่อคือวงเล็บว่าศรีสุข เป็นองค์ที่ใหญ่มากใหญ่จริงเลย ครับผม ครับก็เรียนด้วยความจริงใจนะฮะเวลาผมเดินทางไปไหนนี่เอ่อเวลาผม รีวิวต่างๆผมจะ พูดสดๆและก็บางครั้งนี่ผมจะไม่ได้รู้ประวัติของแต่ละ พื้นที่ ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ นะฮะวันนี้ผมจะเก็บภาพเหล่านี้ มาให้กับ เอฟ ซี ของผม ฮะ เป็นวัดที่ร่มรื่นมากครับ วันนี้ผมมากราบท่านพระครู ฮะ ท่านก็สบายดีนะครับ นี่ครับคือพระศิวลี ครับส่วนนี้ก็คือพญานาคที่คอยปกปักรักษา ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ